อ่าฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Pangya คลิปที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับผมกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการเผชิญโชคกับการเปิดการ์ดห้าสิบซองนะครับผมถือว่าค่อนข้างจะห่างหายไปนานมากพอสมควรซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มี ไอ้กลางปีที่แบบเก็บการ์ดได้เนี่ยผมว่าก็คงได้เปิดปีละครั้งอะ ประมาณนั้นจริงๆนะเพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่นี่ก็คือมาจากการเล่นวินฮิล กลางปีคลาสสองทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคนะครับผมก็ ห้าสิบซองครบเนาะ สามห้าสี่หนึ่งสี่สามห้าสิบโอเคก็จะมีรอบนี้ผมมีการ์ดอยู่สี่แบบ ผมก็จะเปิดเรียงตามนี้นะครับผมผมก็จะเปิดการ์ดเงินก่อน ตามด้วย Card Pack สามการ์ดทองแล้วค่อยมา Flesh Up ปิดท้ายนะครับผมของดีต้องเก็บไว้หลังๆหน่อยโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยในครั้งนี้ คือจริงๆถามว่าคันไม้คันมือไหมก็ค่อนข้างพอสมควรนะเพราะการ์ดเนี่ยมันแบบอืมถ้าเกิดได้ได้ของดีมันก็มีราคาหน่อยอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นอันที่ ได้ใช้เอง แต่ว่าถ้าเกิดได้อันที่ไม่ใช้แล้วมันเป็นอันที่แบบดีๆมากๆเช่นมินตี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเอาไว้แจกหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตต่อไปหรือไม่ก็ ถ้ามันไม่มีอะไรจะเอาไปทำอะไรจริงๆก็อาจจะเอาไปย่อยเนาะ ครั้งนี้ก็คงไม่มีอะไรการ์ดเงินก็คงจะมีแต่สนามสนามแล้วสนามสนาม อยู่อย่างนั้นนะครับผมรอลุ้นการ์ด Flesh Up ดีกว่า อ่าอันนี้เป็นการ์ด rare ด้วยเพิ่ม item slot หนึ่งชั่วโมง เหมาะแก่การเอาไว้ย่อยมากกว่านะครับการ์ดใบนี้เท่าที่ผมได้ยินมานะ นอกนั้นก็จะเป็นการ์ด basic ทั้งนั้นเลย เปิดการ์ดครบสองร้อยห้าสิบใบโอ้โหนี่ผมเปิดมามากขนาดนี้เลยเนี่ย แต่ก็คนเปิดมากกว่าผมก็คงมีเยอะแยะไปโอเคนะครับการ์ดเงินผ่านไปแล้วเรียบร้อยเรามาต่อกันกับ Card Pack สามเออผมเกือบลืมลำดับแล้วเนี่ย Card Pack สามก่อนมีอยู่สองซองนะครับก็หนึ่งซองมีสามใบดูซิว่าแพ็คสามมันจะเป็นพวกไอเนี่ย มัน มันมีอะไรดีๆบ้างวะแพ็คสามเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่เป็นไรช่างมัน ถ้าเกิดมันจะได้เดี๋ยวมันก็คงออกมาเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไงมาแล้วหนึ่งอย่างมี การ์ดคอน สล็อตหนึ่งนะครับเนลอาร์โอเคผมได้ของไว้ใช้แล้วหนึ่งอย่าง ผมจะเอาไว้ใส่ที่ตัวอื่นนะ มาดูซองนี้สิมีอะไรไหมโผล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหเน่าล้วนครับโอเคผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านกันไปเรามาดูการ์ดทองกันต่อนะครับก็การ์ดทองนี้ เท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์ในการเปิดการ์ดมาก็ ถ้ามันจะดีก็ดีเลยอะแต่ถ้ามันจะธรรมดาธรรมดามันก็จะแบบ มันก็จะธรรมดาแบบมากๆอะเช่นแบบการ์ด curve การ์ด impact อะไรประมาณเนี้ย นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเลยมันมาเลยเห็นไหมเนี่ย บอกแล้วอย่าพูด ปากไม่ดีก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย แต่เปิดเงียบๆมันก็ไม่ได้เนอะ เนี่ยพวกพวกไอ้ status slot หนึ่งอะไรเงี้ยการ์ดทองส่วนใหญ่มันจะมีแต่ว่าถ้าเกิดได้การ์ดดีๆมันก็จะดีไปเลยอะไรอะไรประมาณเนี้ย คิดว่านะ พิกพินเพิ่มระยะไม้หนึ่งหลาไม่ลดคอน อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่คนเขา คนเขาก็คงเอาไปทิ้งกันนะผมคิดว่านะ แล้วก็พวก Black Jerry White Jerry อะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่อะส่วนใหญ่นะ ก็อาจจะเอาไว้แจกแบบเป็นเป็นปึกๆแบบสักสิบใบหรือห้าใบอะไรเงี้ยเป็นต้น ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆเปิดกันต่อไปนะครับผมการ์ดทองตรงนี้อ่าบอกแล้วธรรมดามันก็ธรรมดาจริงๆรอดูเนี่ยว่าเผื่อจะการ์ดทองจะมีอะไรดีๆโผล่มาบ้างไหมเนี่ย หรือว่าผมต้องไปรอลุ้น Flesh Up อย่างเดียวจริงๆจริงๆก็อยากจะลุ้นในการ์ด ในแพ็คสีทองด้วยนะ เพราะจริงๆการ์ดทอง มันก็ ถือว่ามีของดีอะ แต่ก็ถือว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ออกค่อนข้างยากอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะค่อยๆเปิดไปโอ้โหนี่มันมาสอง มันมันใบนี้แบบวิงเกิลพี่พิน มารวดเดียวสองใบติดกันเลยคงไม่มีใบที่สามเนอะ ฟึบฟึบฟึบ เนี่ยจริงๆด้วยเนี่ยธรรมดาก็ธรรมดาจริงๆ ตอนเปิด Flesh Up เนี่ยอย่าให้เป็นแบบนี้นะยังไงก็ขอของดีๆติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนานๆเราได้มาเปิดสักทีนึง อุตส่าห์ดองจนได้ห้าสิบซองเนี่ย เอาจริงๆนะ ลองถามตัวเองดูอะ แบบถ้าเกิด บางทีอะมีอยู่สิบซองก็มันมันก็คันไม้คันมืออยากจะเปิดจะจะขาดแล้วเนี่ยแทบจะเอาซีบ้ามาทาเลยก็ว่าได้เนี่ย โอ้โหสนามแล้วสนามเล่า อืมเนี่ยการ์ดทองก็จะประมาณนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดแบบดี ก็คาดี้เลยอะ แต่ ถามว่าจะได้ไหมก็มันก็คงไม่น่าจะได้นะ โอ้โหรรู้สึกว่ารอบนี้ก็ ใช้เวลาในการเปิดการ์ดทองค่อนข้างนานหน่อยนะเพราะมันเยอะมากจริงๆเป็น ถือได้ว่าเป็นส่วนใหญ่เลยอะช่วงนี้เล่นแต่วินฮิลจนจะอ้วกออกมาเป็นกังหันแล้วเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีทางเลือกในการเก็บการ์ดเนี่ยไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนจะไปเล่น วี เอส หรือเล่นแมตช์มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ค่อยเยอะเพราะส่วนใหญ่ห้องที่มีตอนนี้มันก็มีแต่ short mode ใช่ไหมแต้มมันก็เลยได้ไม่เยอะ สิบหกใกล้ละ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันผ่านไปครึ่งทางแล้วใช่ไหมไอใบนี้ออกมาสองรอบแล้วคูมาไทม์เนี่ย สามสิบห้าครึ่งนึงก็ประมาณสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด โอเคตอนนี้ก็จะเปิดต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่มโอกาสได้รับไอเทมโอ้โหวงดาลีเอ็น normal มากๆนี่มันการ์ดทองจริงๆเหรอเนี่ย มันย้อมแมวจากการ์ดบอลหรือเปล่าเนี่ย โอ้โลโลสองหลา มันสภาพมันเหมือนการ์ดทองแดงมากเลยเอามาย้อมแมวแบบย้อมสีทองเอาปะวะ รู้สึกเหมือนเปิดการ์ดทองแดงจริงเนี่ย ใกล้จะหมดแล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่สิบซองเท่านั้นเอง รอจะเปิด Face Up เนี่ยโอ้การ์ดหินโอลิฮากอน อันนี้ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นมีคนขายเหมือนกันแต่ว่าผมว่าก็คงมีคนดองไว้เหมือนกันแหละจริงๆเฮ้ยการ์ดทองรอบนี้ไม่มีอะไรดีๆบ้างเลยเหรอเนี่ย อุตส่าห์ดองไว้เยอะมากเลยนะการ์ดทองเนี่ยตั้งสามสิบห้าใบอ่ะ อันนี้คือไททันบูเอ็นโอ้โห ก็คือเล่นแล้วจะไม่มีลมก้าวใช่ไหม แต่บางคนก็ใส่นะผมผมเห็นอยู่นะผม ผมเคยได้ยินอยู่ว่าเคยได้ยินมาอยู่ว่าเคยมีคนใส่เหมือนกันนะไอ้ไททันบูเอ็นเนี่ย ก็คือหนึ่งถึงแปดอะมาเหอะแต่เก้ายังไงก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ แล้วตรงนี้ ได้รับโบนัสโบนัสลูกเด้งเด้งละหนึ่งปังใช่ไหมไอ้ ระดับ N เนี่ย normal เนี่ย ใกล้จะหมดแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว Flesh Up รอใจจดใจจ่อมาก เอาจริงๆนะผมก็ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมไปเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ยปกติแบบมีสองซองก็ถือว่า สุดยอดละ แล้วอันนี้คือเป็น special ก็คงเอาไว้ย่อยเหมือนกันนั่นแหละมั้งคิดว่าแต่ก็คงเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาได้การ์ดมาแต่ละทีเนี่ยผมก็จะชอบแบบ เก็บเอาไว้ตัดสินใจก่อนนะครับประมาณนี้ว่าผมจะ เอาไปทำอะไรไปในทิศทางไหนเอาไปย่อยเอาไปขายหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ผมก็คงเอาไปย่อยอะมั้งเอาแต้มไอ้ ที พี อ่ะ ผมจะเอาไว้ไปแลกพวก status ให้ตัวละครอื่นๆไงเพราะยังไงผมก็เล่น หลากหลายผมเล่นผมเล่นหลายตัวละครอยู่แล้วเนาะ มินตี้เอ็นโอ้โหไอที่แบบเพิ่มเกรดมากระจึงหนึ่งตอนเริ่มเกมอะนะ ใกล้แล้วอีกสามซองเท่านั้นอีกนิดเดียว Flesh Up เพราะว่ายังไงมันก็โอ้ คาร์ดี้อาร์โอเคอันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรย่อยมันย่อยอย่างเดียวเหมือนกัน ตกใจหมดเลยเห็นคาร์ดี้โผล่มานึกว่าเป็นพวกไอ้นี่ ขยายแถบ Pangya ไม่ใช่เนาะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรผ่านไป มันมีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยมีแต่แบบระดับธรรมดาธรรมดาทั้งนั้น หมดแล้วสามสิบห้าซองการ์ดทองบอแบมากๆเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอะ สุดยอดแห่งความธรรมดาจริงๆโอเคผ่านไปแล้วเนาะ เหลือเจ็ดซองสุดท้ายอันนี้แหละของดีมากๆเปิดยังไงก็การ์ดระดับ R ขึ้นไปอ่ะ เอานะขอแบบดีๆหน่อยเถอะอุตส่าห์ดองไว้ตั้งเยอะเจ็ดซองที่ผมว่าเยอะมากเลยนะ โอเคเตรียมตัว ให้พร้อม แล้วมีตั้งสามใบด้วยนะต่อหนึ่งซองไป เปิดออกมาสองที่หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อือหือ โอ้โห แค่ซองแรกนี่ก็ถือว่า อลังการแล้วอะเนล เอส อาร์ มาแล้วแต่จริงๆก็ราคาไม่ได้แพงอะไรมากหรอกเพราะมันมันติดปัญหาตรงระยะลดสองหลานี่แหละ มันก็เหมือนคอนคอนหนึ่ง Impact หนึ่งอะประมาณนี้เนาะ อ่ะสองที่หนึ่งผ่านไปอย่างน้อยก็มี เอส อาร์ โผล่มาแล้ว ซองที่สองออกมา การ์ด R จ้ะมันก็ต้อง R เลยแหละมัน R ตั้งสามใบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหยโอ้ย โลโล เอส ซี เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้นี่แหละเป็นการ์ดที่ผมแบบหามานานมากอะ แล้วคือเป็นการ์ดที่ แพงอะ โลโล เอ ซี โอ้โห Amazing มาก ผมจะได้เอาให้ตัวอื่นใส่เพราะผมก็หาอยู่เหมือนกันเนี่ยโลโล เอ ซี เนี่ยโอ้เยี่ยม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 มันต้องแบบนี้สิในการเปิดการ์ดเนี่ยอลังการมากๆสองที่สามโผล่มาปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็ เออมูเลน มูเลน เดี๋ยวนะปกไอปกติเขาใช้มูเลนเท่าไหร่กันวะ R หรือ เอส อาร์ วะ ที่มันขายได้ดีๆหน่อยอะ เพราะว่า เอส ซี นี่มันค่อนข้างยากหน่อยในการทำไม้สามร้อยอะไรเงี้ย น่าจะ เอส อาร์ น่าจะน่าจะแพงกว่านะ R นี่ก็ถือว่ามันมันเป็นสองหกศูนย์ ไม่รู้สิอาจจะอาจจะเก็บเอาไว้แจกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่คงไม่ย่อยอ่ะเพราะผมรู้ว่ามันเป็นมันเป็นการ์ดดีอยู่มูเลนเนี่ย Card Pack สี่เนี่ยออกมานี่แบบต้องต้องเก็บอ่ะเพราะมันส่วนใหญ่จะเป็นของดีทั้งนั้นเนาะโอเคสองที่สี่ออกมา ฉีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ การ์ดคอนได้มาอีกหนึ่งใบแล้วครับพี่น้องโอเค ดีมากโอ้โหเปิดเป็นการเปิดการ์ดที่แบบรู้สึกอิ่มเอมจิตใจอ่ะสองที่ห้าออกมา ฉีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็ ปกติ <laughs> ถือว่าถือว่าเป็นการ์ด rare ที่ปกที่ปกติไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้ย่อยทั้งนั้นดอลฟินี่อาร์นี่ก็คงเอาไว้ใส่ ใส่เล่นมั้งบางคนเขาก็ชอบเอาไว้ใส่เล่นผมก็เคยเห็นอยู่นะ เหลือกี่ซองแล้วเนี่ยเหลือสองซองปะผมจำไม่ได้แล้วอะ ฉีกมาฟลิป สองที่หก ฟุบฟุบฟุบ โอ้โห สุดยอดรอบนี้มีแต่ของดีจริงๆคูมา เอส อาร์ เอาละซองสุดท้ายครับตรงนี้ เพราะว่าคูมา เอส อาร์ นี่ผมถือว่าผมก็ใช้นะ แต่รู้สึกว่าผมใส่ครบทุกตัวแล้วหรือไงเนี่ยแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะโอเคซองสุดท้ายฟลิป เฮ้ย เอส ซี เหรอ โอ้โห สปิก้า เอส ซี ว้าว ว่าแต่ทำไมเมื่อกี้ไอ้ตรง achievement มันขึ้นแล้ว ผมก็นึกว่าได้ของระดับ rare โตใจหมดเลย เอส ซี สปิก้า เอส ซี ก็เทียบเท่ากับคอนหนึ่ง คอนหนึ่งสปินสามอ่ะแต่ไม้ลดสองหลา จริงๆสปิก้าเขาใส่ เอส อาร์ กันมากกว่าป่ะวะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ สปิก้า เอส ซี นี่ก็ อืม โอ้โห รอบนี้ของดีเยอะแยะมากมาย เช็คหน่อยสิ ผมมีอะไรเก็บไว้บ้างหรือเปล่าเนี่ย การ์ดคอนก็อาจจะเอาไว้ใส่เองมั้ง หรือไม่ก็อาจจะเอาแบ่งๆไว้แจกบ้างอะไรก็แล้วแต่กันไป แพ็คสอง มีคูมา เอส อาร์ ได้มาใบหนึ่ง โอ้ รอบนี้ถือว่าคุ้มอ่ะ เปิดแล้วคุ้มนะครับ จริงๆ การ์ด Face Up เนี่ย ก็คือมีกิจกรรมไหนแจกนี่ก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนจริงๆนะ เนี่ย มันดีจริงๆ รอบนี้ได้ทั้งเนล อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ ด้วย โอเค ดีมาก สปิก้า เอส ซี นี่แหละสุดยอด ถึงแม้ว่า เอส อาร์ จะดีกว่าก็ตาม น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไร แล้วก็มีแพ็กสี่ นี่ผมผมดีใจที่ได้ใบนี้มากที่สุดแล้ว โกโล เอ ซี เนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็ กุ้งกริ่งอะ <laughs> ประมาณเนี้ย โอเคเนาะ ไททันชามเนี่ยก็ผมเก็บไว้นานแล้ว อืม ผมว่าผมก็ใส่ครบทุกตัวแล้วมั้ง โอเคนะครับ ก็ตามนี้ ถือว่าเป็นการเปิดการ์ดที่ค่อนข้างจะคุ้มทุนค่อนข้างมากนะครับ ก็จริงๆแหละ การ์ด Face Up ของดีต้องเก็บไว้ปิดท้ายนะครับ ตามที่บอก โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเสี่ยงโชค การเปิดการ์ด ห้าสิบซอง ก็จบลงเรียบร้อยนะครับผม ในครั้งต่อไปก็อีก ห้าสิบซอง ก็คงจะเจอกันอีกทีน่าจะประมาณกลางปีเลยมั้งผมคิดว่าหรืออาจจะนานกว่านั้น เพราะการ์ดผมไม่ค่อยได้เก็บสักเท่าไหร่ โอเคนะครับ ตามนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการเสี่ยงโชคของผม ทั้ง Memory Shop เปิดเหรียญ แล้วก็เปิดการ์ดด้วยนะครับผม โอเคเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ครับผมก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย